ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาหาหอยเพชรหอยอะไรเพชร
ไม่โค้งไม่โค้ง
หอยโข่งนะครับมาหาหอยโข่งกัน นี่เจอแล้ว ไหนเอาไหมพลีดูหน่อย
นี่ครับ
นี่หอยโข่ง นะครับ หาหอยปลิงก็มีครับพี่น้องปลิงเยอะซะด้วย นี่ดูมันอยู่มามันลงไปแล้วเอาจับขึ้นมา นี่ครับพี่น้อง นี่อยู่นี่ จับขึ้นมาเลย เนี่ยครับจัดชุดหาหอยนะครับ อยู่ข้างทุ่งนาก็ต้องหากินให้เป็น อยู่บนเขาก็ต้องหากินไปอีกแบบนึง
อาจารย์ ปากกัดปากกัด
เอาเจอปลากัดด้วย
จะดีไหมตัวใหญ่จัง
<laughs> อ่ะ
อุ้ย นี่นี่ ปลาบูทอง
อ๋อมีลูกคลอกปลาช่อนด้วย
ไม่ได้นี่เหรอกูได้ป่านี่
นี่ลูกคลอกปลาช่อน
ยืนในใจก็ตื่นมัน
แม่มันน่าจะอยู่แถวๆนี้เลยครับ แต่อย่าไปทำมันเลยสงสารมัน ปล่อยมันโตก่อน อ่าข้ามทุ่งไปเลย เพชรเดินเร็วมากครับเพชรหมอผี กลางค่ำกลางคืนนี่มากับเพชรไม่ต้องกลัวผีเลยครับ ใช่ไหมใช่ไหมลูกนั้นเอาลง เก็บดูเก็บดู
ไม่ใช่
เอ้าไม่ใช่ครับลูกหมาก <laughs> เออ นึกว่าหอย อ่ะได้แล้ว อ่างมเลยครับเออนี่เป็น
นี่จ้านี่
โอ้แน่นอนจริง
ไง ตัวใหญ่ๆมากับเพชรมองผีไม่มีอด
มันมันหลบอาจารย์
แต่ตอนนี้ผมระแวงทากจัง <laughs> ทากเยอะซะด้วย
โอ้แน่นอนเลย
โอ้ขึ้นหลายตัวแล้ว นี่นะครับงมเลย ไหนซีดูหน่อยตัวใหญ่ไหมโอ้มองไม่เห็นเลยแสงไฟส่อง <laughs> นี่ครับพี่น้องเพชรลงงมแล้ว นี่เพชรจะเอาไปทำเมนูอะไรนี่หอย
กระเป๋าหมอผีไปนะ
ฮะ
ฮะ
จะเอาหอยไปทำเมนูอะไร
อาจารย์นี่นี่อาจารย์นี่อาจารย์นี่
ก้อย
จะเอาไปก้อย
นี่ <laughs> มันฉี่อยู่
จะเอาไปก้อยนะครับพี่น้อง
พี่ก้อย
อ่า แกคิดเมนูตั้งไว้แล้วนะครับ ว่าจะเอาไปทำอะไร นะก็พากันมางมในแอ่งน้ำ ใกล้ๆฐานที่ตั้งนะครับ ก็ลาดตระเวนมาหยุดหน่วยมาเจอแอ่งน้ำพอดี นะครับก็ ทำงานเลย นี่เอา
เออ
เอฟ ซี ดูหน่อยได้กี่ตัวรอบนี้
มันดูดอีก
ใหญ่ไหม
มีสองตัวครับ
โอ้สองตัวเลย
นี่ตัวเมียนี่ตัวผู้
โอ้มีทั้งผู้ทั้งเมียด้วย
ใช่ฮะ
มันดูดนะ
รู้ซะด้วย นี่ อ้าวมาเจอทุเรียนด้วยพี่น้องโอ้ทุเรียน ทุเรียนหล่น นี่ เนี่ยครับต้น ต้นทุเรียน โอ้มีหล่นด้วยเอา ตั้งไว้เจ้าของเขา เดินข้ามน้ำ ไปกันครับ ระวังล่วงนะ โทรศัพท์เครื่องเดียวแค่นี้ <laughs> เออเออเออสองลูกใหญ่เลยนั่น อ่านุ่นลูกนึงด้วย มา
จ้าจ้าจ้า จ้านี่จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้ก่อนแป๊บนึง นั่นนะนั่นนะลูกนึง เออใช่
สองอันสองอัน จ้าให้เวท
ไม่เห็น
มา
เวท
น้ำมันขุ่นพอลงปุ๊บน้ำขุ่น ดูพี่น้อง
ไหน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 ทุก
ตัวใหญ่ครับ
ไหนทุกทุกอ่ะ
ออกขึ้นมาเลยเพชร
เออกบตาย
เออ ตายสองตัวเลยเหรอกบ
คางคกไหม คางคกเหรอ อืมเหยียบนี่ เหยียบเขา ไม่รู้เลย งูกัดหรือเปล่า มีน่าจะมีน้ำขุ่นสิ
อืมน้ำมันขุ่นมันดูยาก เจอไหมเจอไหมเพชร นี่เพชรหมอผีลุยอย่างเดียวเลยครับไม่สน
พี่เอาให้หมด นี่ครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับโอ้โห
โอ้มีตัวใหญ่ด้วยไหนไหนไหม
จ้า
เอฟซีดู
ตัวเบ้อเร่อเลยครับโอ้โห้
โอ แน่นอนเอาที่จ่าด้วยเอา
เอาพี่เอาไม่หมดนี่ ตัวเบ้อเร่อเลยครับพี่น้อง
อ่า คนละตัวสองตัวครับเดี๋ยวก็ได้เต็มถุง ดูพี่น้องขึ้นมาดู
ปลา
จับปลาเลยเหรอ
ตัวเล็กตัวเล็ก
เรียบร้อยแล้ว
โอ้
ยังไม่ทันเหรอ อ่า
ปลาอะไรพี่
ปลาช่อน
มองว่าปลากระดี
นี่ ทากครับพี่น้อง นี่ นี่แค่ลูกมันเองครับ ดูพี่น้องดูปลิงนะครับปลิง นี่ปลิงฝั่งนู้นก็อ๋อฝั่งนู้นตั้งแผลปลิงแผลทากเลยเอาดึงตัวนี้ออกก่อนดึงตัวนี้ออกก่อน อืม นี่อ่า อ่านี่นะครับพี่น้องไปหามาเมื่อกี้นะครับโอ้ได้มาเพียบเลยโอ้ติดลูกหมากมาด้วยนี่ลูกหมากนะครับไม่ใช่หอยโข่งอ่าทิ้งก่อน นี่โอ้ได้มาเยอะเลย ประมาณกี่กิโลได้เนี่ย
สิบโลได้
โอ้หลายกิโลอยู่หนักตึงเลย
หนักปวดหลังเลย
นี่ครับพี่น้องเกือบครึ่งถังไปนะครับ โอ้ได้เยอะรอบนี้เยอะมากเลย นี่ พี่น้องได้เยอะมากเลย มันขึ้นนะครับใส่ ใส่นี้มันขึ้นก็เลยต้องเอาใส่ ใส่ในถุงตะแกรงนี้นะครับ เยอะ
โอ้นี่พี่น้อง
อ่ายกมา โอ้ถุงเบลเลอร์เลยเอาตั้งลงกลางดินตั้งลงกลางดินอ่า นี่เยอะ เยอะนะครับไม่ใช่น้อยๆนะนี่ เยอะอยู่ เอาผูกไอ้นั่นเลยผูกถุงผูกปากถุงแล้วก็เดี๋ยวเอาใส่กลับในนี้ อืมเดี๋ยวมันขึ้นมันขึ้นนะครับถ้าไม่ผูกมันขึ้น หอยนี่นี่มันไปกับปาก <laughs> มันไม่มีขาเหมือนเรานะครับแต่มันขึ้นเก่ง เอาใส่ไว้เออแจม